เมนดี้ครับเชียเชลซีไอสัตว์ฟูเชลซีปะเนี่ยไม่เนี่ยใช่นั่นแหละ เค ฟูเชลซีว่ะ โอ้โห respect เลย bro เอา free win เราไปเลยเปล่า ไอ้เหี้ยของจริงอันเนี้ย passion FC อ่ะของคนเนี้ย สัตว์ What the passion for you bro โอ้ยเกือบโดน ปล่อยให้น้องแจ็คสันยิงมั่ง <laughs> เหมือนผมเจอทีมเก่าตัวเองเลยว่ะความรู้สึกเหมือนแบบ เอาล่ะได้กลับมาเยือนสโมสรเก่าที่นายเคยค้าแข้งนะโพล่า นายต้อง แบบโชว์ respect นะ เนี่ย จาน จาน บอลจาน ซาร่าไม่อยากยิงทีมเก่าวะแชท ซีซู เจซี Let's go ขนาดเขาเอาจอยนิ่งๆนะผมยังจ่ายเสียเลย เฮ้ยเอามันโดโบย่าด้วยเหรอเกินไปมึงใจรักเกิน ไอ้เฮียโบรมึงโคตรโหดเลย เอามันโดโบย่าด้วยเหรอ โคตรใจรักอ่ะแชทคนเนี้ย จริงนะเว้ย ไอ้เฮียนับถือใจเลยจริงๆ เรียบร้อยหนังชีวิตมาแล้ว หนังชีวิตปะเนี่ย โหยเฮียเดี๋ยวผมขยับโกยศาสตร์ เอาเว้ยหมดเวลาไอ้เฮียชนะได้แบบงงๆพี่เล่นโคตรดีเลยคนเนี้ย เล่นดีมากคนเนี้ย respect bro ผมยังไม่ชำเนียวชำนาญเรื่องเขียวเท่าไหร่ ก็ว่าจะแบบ เชียร์ทีมนี้เรา มี potential ชนะอยู่ แบ็กซ้ายออก้ามาเจอกับแกซินโยหน่อยน้องออก้าทอง เตะมุมเข้าป่ะครับ เตะมุมแบบทีเดียวเข้าเหรอครับไม่เป็นครับ Let's go แต่ยากพอดู โอเค let's go เอ็มบัปเป้ ผมลองเล่นช้าๆดูบ้างนะแชท แบบไม่รีบอะ โอเคดีๆอันนี้โชคดีอันนี้โชคดี เอ็มบัปเป้หลอกยิงเสาแรกไอ้แค่ติดอเดซอนว่ะ โค เอ็มบัปเป้โค เจอกับตียอส FC ครับผม ฟานเดอร์ซาฟานไดยูโร ลูนี่คาโตโต้โซแคมเบลเฮียทีมเดือดอยู่นะทีมเขา balance นะ โซแคมเบลก็เก่งนะจริงๆผมลองมาในฟุตดาวเมื่อวานอ่ะเก่งอยู่นะช่องแชท เออ Yes ซาร่าสักทีเถอะเท้าขวาของนาย โคเอ็มบัปเป้ โค คาโตโต No What a rebound Kirk Kirk ใช่ Let him Kirk อ๋อคาฟูแม่งโซกูดป่ะเขาใช้คาฟูป่ะ โคเอ็มบัปเป้ โค ซาร่า โควิลสวย โคซีดาน โค บอมบพี่เล่นไม่หน่วงมากเลยครับอ๋อผมเซิร์ฟเมกาครับผมไม่เล่นเซิร์ฟไทยมันก็ปกตินะครับ ผมเล่นเซิร์ฟเมกา สวัสดีคุณยุทธนานะครับ โคซาร่าทีเวล่า FC จริงกูเนี่ย ทีเวล่า FC ทีเวล่าทีไอไดอะบอกเลย แล้วคนไทยเติมเยอะไปน่าจริงไม่แพ้ชาติดานิโลคนไทยอะเรื่องเติมอะ จำหน้าใช่ปะพี่เอคิดเดี๋ยวจะเอาแพ็คมาหลอก ผมว่าภาคนี้แม่งสุดๆเลยนะเว้ยปั๊มเงินกันสุดๆอะปั๊มธนบัตรสุดๆอะเออะ จริงภาคเนี้ย มีแพ็คแบบการันตี promo อะไรเงี้ยเชด What the rebound for you man โอเค เดี๋ยวพึ่งนะ ซีดานไป เอ็มบัปเป้ โคเอ็มบัปเป้ กาเซโดสวย โพซาร่า โคบ อันนี้เพราะว่ามันเป็น2เข็มไงถ้า3เข็มมันเข้าไปแล้วเมื่อกี้ แม่งอ่ะเมื่อกี้มัน2เข็มไงเนี่ย2เข็มแท็กซ์ เป็น3เข็มมันเข้าไปแล้ว โคบอมบัสตอ <laughs> ทีเวล่า FC ของจริงไอ้เหี้ย คือถ้ามันไว้สำหรับคนที่แบบ ไม่ดันออกมาถ้าเกิดคนที่ดันเข้าบอลผมก็ยิงเทเวล่าลำบากใช่ปะแต่ถ้าเกิดคนเล่นแบบรอจังหวะ ใช้ AI อยู่แต่ในกรอบเขตโทษนะ ก็คือแบบ พวกเล่นแบบรอเชิงอ่ะ แม่งก็จะแบบเสียเปรียบตรงนี้แหละถ้าเจอคนแบบบ้าทีเวล่าแบบผมมาละ ไอ้เหี้ยมัน OP จริงนะเว้ยแชท stream จนจบ qualify ครับผมทีเวลาเข้าไปกี่ลูกวะแมตช์เนี้ย
Punto de empezar. Gracias por venir. A disfrutar
โกครับผม
de este partido.
Yes ท่านประธานปะเป้ไม่ทำให้ผิดหวัง Yes ซาร่า let's go มาถ้าได้6เกมถ้าได้6 win ก็ถือว่าตามที่แบบว่าเราปกติผมปกติได้ก็โอเคละ6 win
Thank you. Enjoy
8 win ก็อาจจะตึงเกิน
Items, please collect them after the game. Thank you.
โอ้2เข็ม สัตว์เจอ ชนเสา FC ป่ะเนี่ย Yes เอ็มบัปเป้ let's go
Game.
โคซาร่า Trivela FC เอ็มบัปเป้ let's go เอ็มบัปเป้โค let's go Trivela FC เฮียของจริง